แล้วก็ขนทั้งเอาสินค้าของในร้านที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปส่งลูกค้าไว้ขาย ค่าขนส่งเข้ากลายเป็นต้นทุน ส่วนขนสินค้าออกไปขายลูกค้าเป็นค่าขนส่งออกค่าใช้จ่ายในการขาย จะเห็นว่าไอ้รถคันเนี้ยทำหน้าที่สองอย่างเลยทั้งกลุ่มหนึ่งคือขนเข้าต้นทุนอีกกลุ่มหนึ่งขนออกไปให้ลูกค้าค่าใช้จ่ายในการขาย แล้วมันจะแบ่งยังไงล่ะเนี่ย
มีคันเดียวนะ
มีคันเดียวค่ะอาจารย์ขับไปขับมาอยู่อย่างนี้แหละ
ค่าขนส่งเพื่อซื้อสินค้ามาพร้อมขายตรงเนี้ยเราเรียกว่าเราถือเป็นต้นทุนแล้วกัน มันถือเป็นค่าขนส่งเข้าเรียกว่าต้นทุนต้องอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดของมาอยู่ในบริษัทแล้วต้องการส่งของจากบริษัทไปให้กับลูกค้าแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการขาย ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ อยู่ในกลุ่มนี้
แล้วมันจะแยกยังไงอะเนี่ย
ทำสองอย่างเลย
โอ้โห วันเนี้ยทั้งวันเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยแหละ
ค่าน้ำมันใช่ไหมพูดถึงค่าน้ำมัน
ทั้งค่าน้ำมันทั้งคนขับรถทั้งตัวค่าเสื่อมราคารถคันนี้ ค่าซ่อมรถคันนี้
เขายังมีอีกคันหนึ่งด้วยนะ อันนี้ของผู้บริหาร ค่าน้ำมันผู้บริหารก็จะต้องมาอยู่ในกลุ่มนี้นะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเพราะมันใช้งานของผู้บริหารอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ปัญหากระบะคันนี้กระบะ
ไอ้กระบะคันนี้มันเป็นตัวปัญหาเพราะมันใช้ร่วมกัน แบบนี้ทำไงที่ถูกต้องเมื่อวานสอนแล้วต้องปันส่วนหรือเฉลี่ย
สนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์ 09-7009-1656 หรือ LINEID @yellowtraining ครับ